โอ้แสดงว่าเราเขียนผิด
บอนี่นะเพิ่นบอกว่า นี่นะเพิ่นว่าดำเนินสะดวก
ไว้มาตรการดำเนินสะดวก
เออ ก็เลยว่า
อันนี้พวกหนูเดินได้เลยใช่ไหมคะ
ได้
ได้เนาะ
ได้
ได
เรียน้แลน ไม่ผิดเลย
อันนี้คือพันธุ์อะไรคะ
นี่ไง
พ่ออันนี้พันธุ์อะไรจ๊ะ
อันนี้ Black Opal
แบ็กโอปอ
นี่ไงแลมโบ
นี่ไงไซมัสคัส ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นลิลลี่
ลิลลี่ โอ้ นี่ลิลลี่
ลิลลี่ออฟเดอะวันเล่
ลิลลี่โอปอ
ลูกใหญ่แลมโบ
ขายโลละเท่าไหร่นี่
อันละสองร้อยห้าสิบบาท แต่เออร์ลี่อาดาร่าได้สามร้อยบาท ไปดูข้างในดูข้างใน
ว้าว
ไรเม็ดไหมนี่หรือมีเม็ด
นี่ไรเมล็ด
เหรอคะ
ดูสิ อันนี้ปลูกกี่ปีคะ
อันนี้
ถึงยัง
ปีหนึ่ง
ถึงปีแล้วใช่ไหมคะ
ปีหนึ่งพอดีนี่แหละ
อืม
โอ้
ว้าว
วันไรองุ่น
มีสัญจรมีพุทธวจนะสัญจรมา
ว้าว
พันธุ์อะไร อันนี้พ่อพันธุ์อะไรนะคะนี่อันนี้
เออร์ลี่ออดาร่า
เออลูกใหญ่เนาะ
เออรี่
หรือเอส สี่สิบแปด
อ๋
เออ
ที่ว่าเมื่อกี้น่ะพันธุ์นั้น
อ
เออนั่นแหละ
น่ะ
เออว่าต้องว่า เอส สี่สิบแปด
มัน
เออเพราะว่าเราเราจะชินว่า
มัน
เอส สี่สิบแปดนะ
ถ้าเอส สี่สิบแปดมันจะเป็นม้วนๆไปไงถ้าเออร์ลี่ออดาร่ามันจะ
ใหญ่มาก อืม
ยาวๆดูมีอะไร
มันจะเหมือนมีอะไร
เออรี่เออรี่ออโรรา
ยังไม่โต
มันต้องเหลืองทองเหลืองเหลือง
ยัง
อ๋อ
ทองทอง
แต่ว่าดูดูดูเหมือนดูเหมือนว่าลูกมันจะ
อันนี้ไซ มัสคัส
เอสิบแปดพี่โออันนี้
เยอะไหมคะ
เยอะครับเยอะ
นี่
ไม่ได้ซอยออกเนาะ
ซอยไปครึ่งหนึ่ง โอ้ยนั่นแหละปัญหา ตอนซอยนั่นแหละคือปัญหาใหญ่
อันนี้ปลูก
มันเฮ็ดเร็วโพดแต่ศึกษายังบ่
ได้ปรุง ได้ปรุงดินป่ะล่ะ
ศึกษายังบ่ได้มาโปรด
ดินนี่เราเตรียมยังไงคะ
อันนี้ไม่มีดินเลยนะครับเนี่ยต้องดูโคนดีโคนซ้ำๆ
พ้นอะไรพ้น
อะไรคะปูนแดง
นี่แหละตัวจริง
ยาสิมันมีเฮ็ดไอ้เบิ่งอยู่อยู่พุ่น
ไม่ได้เนาะ แต่ว่าเอสสี่สิบแปด
ขอสูตรหน่อย
แม่น